เรามาถึงร้านแล้วนะครับ ร้านอะไร ชื่อร้าน Excel อยู่ตรงวังน้อยนะครับ ติดกับ อาคารที่บนนะครับร้าน Excel นี่ The Gang The Gang ทิ้งถังขยะก่อน ลึบ โอ้ เพียบ ร้าน บริษัท NKN อะไรนะครับเพียบเลย มีทั้งของใหม่ใหม่ล้วนๆไหมเนี่ย โอ้ ขายไหมพี่โอ
นะ
<laughs>
จะเอาปลาเขาแล้วเหรอ
โอ้เกียร์
ถึงว่าอะไรบานเลยอ่ะ
ฮีโน่ มีใหม่ๆเบิกเลยพี่ เพียบเลยอ่ะ มีหมดเลยอ่ะมีหมดเลย นี่เกียร์นี่ของ10 ล้อไหม
ฝาปั๊มลมลมไปเสีย
นี่คันดีโร่ขาดอะไร คันดีโร่ขาดอะไรซื้ออะไรอะไร
เอาตังค์ไปซื้อรถใหม่ดีกว่า
เกียร์ใหม่
เอาตังค์ซื้อรถใหม่ดีกว่าเลย
โอ้
ฝาปั๊มลมไม่มีไอ้นี่เลย
โหมีครบทุกไซส์
เจ๋วเลยว่ะดูฝาปั๊มลม
ไปเราไปดูข้างในดีกว่าพี่ไป เทอร์โบก็มี
แต่ว่ามีแล้วจีนกับจีนขวาใช่ป่ะกับญี่ปุ่นใช่ไหม เพราะมัน
หม้อลมเบรก
เอางานจีน
กอง ตักน้ำ อุ้ยล้อมีล้อ กระทะอลูมิเนียม ยี่ห้ออะไรพี่โอ ยี่ห้อ เปเปอร์ยุโรป ล้อยุโรป เปเปอร์ เพียบเลยอ่ะ ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะ ลูกหมากคันชัก อุ้ยเทอร์โบ ขอบคุณครับ เทอร์โบมีทุกรุ่น ล้อ ล้อสวย นี่เป็นเกียร์ น่าจะเกียร์10ล้อ น่าจะเกียร์ slow อันนี้ หม้อลมเบรกนะครับ ใครหาอยู่ก็มาที่นี่ได้นะครับ เพียบ อันนี้หม้อลมคลัตช์ ครับ ไม่ใช่ อันนี้เบรกเบรกเบรก อันนี้เบรกนะครับ เบรก หม้อลมเบรก หม้อลมสั่งจ่ายเบรกนะครับ เบรกน้ำมัน นะครับ หัวเกียร์ก็มีอ่ะ หัวเกียร์ก็มี ขาเหยียบ นะครับ ขาเหยียบก็มี ถุงลมหัวเก๋งก็มี ฝาปั๊มลม ใครหาอยู่รุ่นไหนมีหมดเลย
ตัวอย่างนี้ดีให้ดูก็ดี ไม่ต้องมานั่ง
หยิบเลย
แค่นี้เลย ไหนท่อเลย
มันเขียนฮีโน่ไหมพี่เอ็ม ใช่ป่ะ เฮ้ย HN HN น่าจะย่อจากฮีโน่ป่ะ
เยอะนะมาหลากหลายรุ่น
หลากหลายเลยพี่ เพียบ น็อตล้อก็มีของใหม่ทั้งหมดเลย ของใหม่ทั้งหมดเลย ปั๊ม คลัตช์ตัวบน ปั๊มคลัตช์ตัวบน เพียบเลยครับ อะไร ของใหม่ ไดชาร์จ เตรียมไดชาร์จ
นี่ไดสตาร์ทนี่ 6D22 นะฟูโซ่
ฟูโซ่ 6D22
เรื่องราคาดูแบบ มันมี อ๋อแต่ก็คือดูจากตรงนี้มันไม่รู้ราคาใช่ครับ
พี่ติ๊กได้แล้วเหรอ นะ วาล์วเบนซ์มีไหมพี่วาล์วเบนซ์มีไหม
นี่กำลังดูอยู่นะพี่ แต่ว่าของแกนเนียมันมีตัวนู้น
ไหนพี่
แต่ว่ามันไม่แท้
อ๋อ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ไม่แท้
ตัวนี้ไม่กี่ร้อยวะเนี่ย
เป็นของใหม่แต่ว่าไม่แท้พี่ติ๊ก
ก็ใช้กันนะเนี่ย
วาล์วยก แล้ววาล์วไอ้นั่นน่ะที่พี่เอสั่งอ่ะ วาล์วเบนซ์อ่ะวาล์วเบนซ์อ่ะ ตัวไหน
วาล์วเบนซ์เหรอมีดิ
ตัวไหนเอ่ย วาล์วเบนซ์วาล์วเบนซ์
มีแต่รถทุก
ก็ซื้อไปเลยพี่ ฮะ
แม่ปั๊ม1,300
โปรเฟีย1,300เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ1,300
วุฒิ1,300โปรเฟีย
โปรเฟีย1,300พี่วุฒิ
แล้วชุดต้อมมันชุดต้อมมีไหม เดี๋ยวเอาไปชุดนึง
นั่นไง
เขาบอกเป็นมองไม่เจอ
ใช่ป่ะ วาล์วเบนซ์
ใช่เหรอ หน้าตา
พี่เอ๋แกมีไลน์ป่ะ
ถามน้องก็ได้
ครับ นี่สีเต้าก็มี
เออสีเต้าก็มี
สีเต้าก็มี
เอา
เต้าสีเต้า
ตรงนะตัวเขียนไม่เอานะ
ในวาล์วเบนซ์วาล์วเบนซ์
เอาตัวนี้เลยใช่ไหมพี่ใช่ตัวตรงอ่ะ ใช่
อืม
แม่ปั๊มพัน F18
ถ่ายรูปได้
ดูอย่างนี้
อะไรเพียบลูกสูบก็มีครับ พาไปดูฝั่งโน้น นี่เกียร์ ZF น่าจะเป็นอะไหล่จีนนะครับไม่ผลิตจากจีนนะครับจะเป็นของใหม่ เป็นของใหม่นะครับ ข้ามเกียร์ โอ้เยอะมาก เฟือง นะครับ ใครหาอยู่ก็มาดูได้นะครับที่นี่นะครับ กองก็มีนะเนี่ย นะครับ กระปุกพวงมาลัยก็มีนะครับ นี้ เบรกนะครับเบรก เพียบ อันนี้ฟรีปั๊ม ฟรีปั๊ม
ตาลายหมดแล้ว
<laughs> เยอะจริง โบก็โอ้โห เยอะมากจะรุ่นไหนได้หมด ใหญ่ๆก็มีนี่เนี่ย วาล์วเบนซ์มีไหมวาล์วเบนซ์วาล์วเบรกเบนซ์วาล์วจ่ายเบนซ์อ่ะ
เราจ่ายเป็น ที่มีรูปไหมครับ
มีรูปไหมเหรอแบบแป๊บนึง
มีรูปอย่าง
ข้อ คาร์ดก็มี
โอ้ยรีวิวฉ่ำเลยนะ
ฉ่ำเลย
ฉ่ำเลยนะบอกเลย
เขาให้เปอร์เซ็นต์เราไหม
ได้สักวันแหละ
นี่ปั๊ม PTO เกียร์ฝากเกียร์ฝาก อ่ะ
03020191
เดี๋ยวถามน้องนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ของอะไรหรอ
ไอ้ชนกับ36
360 Isuzu 360 ใส่ได้เลย
ใช่ ยกใส่ได้เลยครับ
เกียร์ตรงกันหมดเลยไหม อันนี้เป็นเฟืองเกียร์
ลาวครับ
3 ราวนะครับอีซูซุ360ลูกเท่าไหร่
145,000
145,000แต่เป็นแบรนด์ไม่ใช่ของอีซูซุเลยใช่ไหมมัน
ไม่ใช่ ZF ครับเป็นของฟาส
เป็นของฟาส นี่โลโก้เขาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นของฟาส แต่ถ้าเป็นอีซูซุเลยจะเป็นของ ZF เป็นผู้ผลิต
ZF ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยเฟืองเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือน
ใช่ครับ
ก็คือรอบไม่เท่ากัน
รอบไม่เท่าครับน่าจะ รอบสูงกว่า
อันนี้รอบสูงกว่า ใส่กับ Isuzu 360 ได้เลย อันนี้มันมีสเปคบอกไหมรอบเท่าไหร่ยังไง
นี่นี่น่าจะเป็น
ตัวนี้สเปคมันเหรอใช่ครับ สเปคเขา เกียร์ดัดแปลง ก็คือไม่ตรงรอบตามที่ ศูนย์ Isuzu ใช่ไหม รอบเกียร์หนึ่งอยู่ที่เท่านี้นะครับนี่นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ด เกียร์เจ็ดรอบหนึ่งนี่เท่ากับรอบชนรอบเลยดิใช่ไหมเอ้ยเกียร์แปดเนี่ย
ใช่
เฮ้ยมี9เกียร์นะ ใช่ป่ะ9เกียร์ นี่เกียร์ถอยนะครับมี9เกียร์เลยนะ145,000มีบริการติดตั้งด้วยป่ะ
มีครับ
ติดตั้งให้ด้วย
เพิ่มเงิน15,000ครับแล้วก็รับประกันเพิ่มอีก6 เดือน
ปกติเนี่ยเกียร์ลูกนี้รับประกันหนึ่งปีแต่ถ้าติดตั้งที่เราด้วยก็
ประกันเป็น1 ปี 6 เดือน
1 ปี 6 เดือนเพิ่มเงินอีก 15,000ค่าติดตั้งอ๋อ1 ปี 6 เดือน โอ้145,000ก็บวก 5,000 เป็น160,000 15,000เป็น160,000อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ที่ติดอยู่ใน UD ครับ
อยู่ดีนี่ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ Isuzu Quarter ในรอบเกียร์นะครับ ก็เหมือนกันนะอันนี้มันทำหน้าที่อะไรวะ
ไอ้ปั๊มไดเรกครับ
อันนี้เกียร์ PTO ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
PTO ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันเลย นะครับ ลูกนี้แพงกว่าไหม
ลูกนี้ผมไม่ได้ทำราคา
อ๋อไม่ได้ถามราคา อันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นตัว9 speed ครับอันนี้12 speed
อ๋อนุ่นเกียร์12 speed นี่ UD เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่9 speed อ๋อ9เกียร์ ครับ9เกียร์ แต่อันนี้ไม่มี PTO นะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่มี PTO อันนี้มี PTO นะครับ12 speed นะครับ12 speed 2เกียร์ถอย คลัตช์17ก็คือคลัตช์เบอร์17นั่นเอง
ใช่
7นิ้วนะครับ นี่ ก็ไอบริษัทนี้คือผลิตให้
UD Fighter
UD Fighter เลย
ครับ
UD เขาไม่ได้ใช้เกียร์ ZF ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับเครื่องเกียร์ตัวนี้ครับ
อ๋อ เครื่องนี้ก็คือเกียร์แท้
ใช่ครับแท้ติดรถ UD Fighter เลยครับ
ก็คือตัวนี้เลย
ใช่
อ๋อ แต่ราคาน่าจะแพงกว่านู้นไหม
น่าจะพอๆกันครับไม่
ก็คืออันเนี้ยมันไม่ใช่เกียร์แท้อีซูแต่มาตรฐานก็แท้ UD
ใช่
ถูกไหมอ๋อ อืม อืม ของใหม่เลยนะ
ใช่ครับของใหม่
ของใหม่เลย 145,000นะครับ อืม ตรงรุ่น360นะครับนู้นเกียร์อีซูซู ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นไม่เกียร์อะไร
ของ AO ครับยนต์ AO
ฮีโน่
ใช่
ฮีโน่ ตระกูลฮีโน่ครับนี่ฮีโน่วิกเตอร์ ฮีโน่วิกเตอร์อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นของ UD Fighter
นี่ก็ฮีโน่เหมือนกัน ZF แต่ไม่ใช่ ZF ผลิต
อันนี้เกียร์แท้เหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อเกียร์แท้ก็มี
ใช่ครับ
อันนี้เกียร์แท้เลยอ๋อถ้าเป็นเกียร์แท้ ZF จะเป็นสีนี้เหรอ
ใช่ครับ
ลูกเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
แพงกว่าพวกนี้หมดเลยครับ
อ๋อแพงกว่าหมดเลย นู่นล่ะ อันนี้ก็ UD Fighter ครับ อันเนี้ย
อันนี้ AO ครับ
เอาดูเกียร์ก่อน ไม่ทันเลยไม่มีใครสะกิดเลย ไม่มีใครยืนเงียบอะไรวะ
นี่เป็น AO ครับ
อันนี้ AO
ใช่ครับ
AO นี่เกียร์รุ่นใหม่แล้วสิใช่ไหมฮีโน่ AO นี่เท่า เทียบชนกับเครื่อง AO ถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ชนกับเครื่อง AO นี่เกียร์แท้
ใช่ครับ
ครบ ระบบมาครบเลยนะเกียร์แท้ อันนี้รู้ราคาไหมนี่
ราคาต้องถาม
ข้างในใช่ไหม
ต้องดูใช่ครับ
เกียร์แท้เกียร์แท้แล้วเรา สั่งได้ไหมเกียร์อะไรอย่างอื่นถ้า
สั่งได้ครับ
ต้องการแท้อย่างเงี้ยสั่งได้
ถ้าแท้มีแต่ยกลูกครับแต่อะไรข้างในจะเป็นพวกยูโรครับจากอิตาลี
อ๋อ แท้มียกลูก แท้มียกลูก ส่วนใหญ่จะมีแต่อะไหล่เครื่องเกียร์แต่อะไหล่เครื่องไม่มีตัวเครื่องทั้งตัวอะไรเงี้ยไม่ได้นำ
ไม่ได้ทำ
อ๋อ จะเป็น part เฟอร์นิเจอร์ส่วนประกอบนะครับของเครื่องของตัวรถ พวกเกียร์พวกเฟืองท้ายพวกเฟือง หม้อลมเบรกอะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดเลยนี่ เทอร์โบนี่มีหมดเลยนะครับ ปั๊มน้ำนี่ปั๊มน้ำใช่ไหม
ใช่
ปั๊มน้ำฝาปั๊มลมนะ เพียบ
มีเกือบครบครับประมาณ90%
90% ของรถยนต์ให้ของรถบรรทุกเลย สั่งได้นะครับจะเอาอะไร ล้อรู้ราคาไหม ล้อ
1,500ครับ
6,500เป็นของ10น็อตขอบ 22.5 6,500 22 8 8.25มันมีแบรนด์ไหมอ่ะ นี่เจอแล้วเจอแบรนด์แล้ว นี่แบรนด์ EC ลูกละ 6,500 นะครับ8น็อตอันนี้6น็อต6น็อตราคา
4,000
4,500 เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม 4,500 อันนี้ก็10น็อตเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เกียร์อะไรลูกเล็กนิดเดียวเอง
อันนี้
อันนี้มันเป็น อีตันน้อย
อีตันน้อย
มันใส่ได้หมดครับพวก 4HK พวกอะไร2 10 2 4พวกนี้มันใส่ได้หมด
อ๋อ ที่ จะไป ทำดัมทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อ๋อ มันมี slow ในตัว
ใช่
อ๋อเกียร์อีตัน slow ก็คือห้องนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่พวกนี้ตัวนี้มันต้องมีเกียร์ฝากอยู่นะมันมีเกียร์แปะข้างด้วย
อ๋อ ลูกเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
จะไม่เกินประมาณ60,000ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้แหละ
ประมาณไม่เกินนี้
ครับ
เกียร์อีตันน้อย เหมาะกับรถ
ใช่เพราะตอนนี้ผมก็แปลงใส่อยู่แปลงใส่ไอ้ตัว
พวก
4HK ผมอยู่
4HK ก็คือ Isuzu FRR
ครับผมใช่
เครื่อง 4HK ใส่ได้
อันนี้มันใส่แทบจะใส่ได้หมดนะครับแต่ต้องเปลี่ยนหัวหมู
อ๋อ ฮีโน่ก็ได้
ได้หมดครับ
ก็ประมาณ 4HK พวก Isuzu พวกฮีโน่6ล้อเล็ก6ล้อกลางนี่เนาะ
ใช่
ที่จะเอาไปทำดัมเหมาะเลย
ใช่
เพราะของเดิมมามันไม่มี slow ใช่ไหมพี่พวก 4HK พวกนี้เนาะไม่มี slow มา ครับเขาใส่กันเยอะไหมพี่
ก็ตอนนี้เยอะครับตอนนี้ส่วนมากเขาจะชอบใส่ตัวนี้กัน
เยอะแล้ว อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เลยพวกนั้นที่อยู่ข้างหน้ามือก็ตรงรุ่นเลยตรงรุ่นในพวก
อ๋อ
M009 แล้วก็พวก 6UZ อะไรอันนี้ตรงรุ่นเลยอันนี้ไม่ต้องตัดต่ออะไรก็คือยกขึ้นแทนกันได้เลย
อ่า อืม อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนหัวหมู
ใช่ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปใส่รุ่นไหน
แต่ถ้าเป็นอีซูใส่ได้เลย
ใช่ครับ
นี่ใครมองหาอยู่ เป็นเกียร์ใหม่นะพี่เนาะ
ใช่ครับใหม่
ของใหม่เลย
อันนี้จะเป็นอีตันฟาส
อีตันฟาส
ครับผมใช่
ฟาสคือ บริษัทเหรอพี่
ใช่ครับผม
อ๋อ
ของฟาส
ของฟาส
ก็จะเป็นเจ้าที่ทำให้ไอ้ UD Quester ตอนนี้ที่ทำใส่ให้นิสสันนะครับ
เป็นผู้ผลิตให้ UD นิสสัน บริษัทที่ทำเกียร์เนี่ย อันนี้ก็แตกลายผลิตออกมา
ใช่อันนี้ไม่อันนี้คือทำไว้ให้ดูโมเดลมันเฉยๆให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง มันจะเป็นตัวโชว์ดูว่า
อ๋อ อันนี้เป็นตัวโชว์
ครับใช่
ของจริงใส่แบบนี้เลย
<laughs>
ฮะเราใส่แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
เปลือยเปลือย
ได้นะผมว่าได้นะ
เออใส่ไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
มันแรงดัน มันก็มีแต่น้ำมันใช่ป่ะ
น้ำมันเหวี่ยง
น้ำมันเหวี่ยง
แล้วถ้ามันร้อนอ่ะพี่ร้อนเอาอยู่ไหม
เออว่ะเฮ้ยผมลืมคิด <laughs> ผมลืมคิด ไอคลิกผมว่าเอาอยู่
อยู่ไหม
อะคริลิกเอาอยู่
ใหญ่ดี
ไม่ได้อะ
อืมต้องไปคุมถือ
อ๋อ ไอ้น็อตเปเปอร์นี่
ใช่
มันต้องใส่กับกระทะที่มัน
รูใหญ่
รูใหญ่
แต่วันนี้เราใส่แล้วผมก็อีสุกมาใส่ปุ๊บมัน เข้าใจว่าผมต้องจับล็อกแล้วมันไม่ตรงต้องคอยนี่อย่าง
อ๋อ
มันจะมีไอ้นี่ไงอะไรนะกระทะวอลโว่อะกระทะวอลโว่รูใหญ่
เดียวเลยไง
รูมันจะใหญ่กว่า
ใช่
เกียร์แท้ถอด ถ้าดูแล้วมันจะเป็นแท้ถอด
ไปยัง
ที่ผมเนี่ย
ว่ะ
ผมเพิ่งรู้เห็นเขาไลฟ์อยู่
ฮะ
เห็นเขาไลฟ์อยู่บ่อยมาก
ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
6,500พี่
แต่เราก็ไม่กล้าใช้อยู่ดี
เราไม่นั่น เราจะเสพออกโก้มากกว่า <laughs> ดูไม่ทั่วครับเยอะจัด เยอะจริงแต่ว่าเป็นงานไต้หวันหมดเลยพี่ งานไต้หวัน แน่นอนนะเกียร์ใหม่ทั้งลูกยังมีนะ <laughs> รุ่นเลยอ่ะ เกียร์ใหม่นะครับยกลูกเลยนะเนี่ย ปลั๊กเซนเซอร์ครบเลย อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครหาอะไหล่รถบรรทุกรถ10 ล้อรถบัสนะครับ ที่นี่เพียบนะครับ สต็อกแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ร้านใหญ่มากๆนะครับข้างใน เพียบเลยนะครับแล้วก็เนี่ย รถมาส่งเป็นเทรลเลอร์เลยนะครับ อยู่ตรง วังน้อยนะครับเลยวงแหวนมานิดนึงนะครับ Excel นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆช่องทาง นะครับกดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย